สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey ค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำถั่วงอกรับประทานกินเองนะคะ เพราะว่าทำง่ายแล้วก็ได้ประโยชน์เยอะมากๆเลยค่ะ จริงๆเราเป็นคนที่ไม่ชอบรับประทานถั่วงอกเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้สิมันรู้สึกเหม็นเขียวนู่นนี่นั่นเนาะ แต่พอรู้ว่ามันมีประโยชน์นะคะ อะไรที่มีประโยชน์เราก็จะแบบรีบหามารับประทานทันทีเลยนะคะ และยิ่งช่วงหลังเนี่ยหันมารับประทานมังสวิรัติแล้วก็เน้นโปรตีนจากพืชนะคะ การทานถั่วก็เลยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาในเรื่องของการทานถั่วแล้วท้องอืดท้องเฟ้อเราก็มีวิธีมาแก้ไขกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการนำถั่วมาแช่น้ำก่อน หรือว่าการเพาะถั่วงอกแบบนี้ ก็ทำให้เราได้สารอาหารประเภทโปรตีนจากถั่วและวิตามินอื่นๆที่ดีกับร่างกายของเรานะคะ ส่วนปัญหาเรื่องการรับประทานถั่วแล้วท้องอืดก็ค่อยๆปรับตัวกันไปนะคะ ติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เรามีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันอยู่เรื่อยๆค่ะ วิธีการเพาะถั่วงอกของเรานะคะ เราจะเพาะใส่ขวดแก้วนะคะ ซึ่งมันจะทำง่ายสะดวกแล้วก็สะอาด สามารถเช็คผลงานได้ตลอดนะคะ เพราะว่ามันเป็นขวดแก้วใสเนาะ เราจะใช้ถั่วสามชนิดนะคะ วันนี้ก็จะมีถั่วเขียวถั่วแดงแล้วก็ถั่วลูกไก่นะคะ นำมาล้างให้สะอาดนะคะ แต่ละขวดเนี่ยเราใช้ ถั่วดิบปริมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ นำมาใส่ขวดแก้วแล้วก็ล้างให้สะอาดแบบนี้นะคะ ที่ฝาขวดนี้จะเป็นตาข่ายผ้านะคะ เพื่อนๆสามารถหาตาข่ายผ้าแล้วก็ใช้หนังยางรัดหรือว่าจะใช้เป็นฝาล็อกแบบเราก็ได้นะคะ การใช้ขวดแก้วเนี่ยมันทำให้แบบการอุปกรณ์ไม่ยุ่งยากเนาะ มันทำความสะอาดง่ายนะคะ มันจะไม่มีแบบคราบติดเลย เพราะว่ามันเป็นขวดแก้วเนาะ มันจะไม่มีคราบดำติดคราบ แล้วเราก็ไม่ต้องแบบซักล้างเยอะแยะนะคะ เราจะนำถั่วมาล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ พอตื่นขึ้นมาเราก็ เทน้ำออกแบบนี้นะคะ ตะแคง สี่สิบห้า องศาไว้ที่พวกตะแกรงที่เรา เอ่อ เป็นตะแกรงที่เราคว่ำจานเวลาเราล้างจานแบบนี้เนาะ หรือว่าจะเป็นตะแกรงเดี๋ยวจะมีให้เพื่อนๆดูนะคะ ตะแกรงที่เราใช้ พออีกหนึ่งคืนถัดมานะคะ เราก็นำมาล้างเมือกออกนะคะ แล้วก็เทน้ำออกแบบนี้นะคะ แล้วก็คว่ำใส่ตะแกรงไว้ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมไว้นะคะ อันนี้ก็น้องก็เริ่มงอกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นวันที่สองน้องก็เริ่มงอกมาแล้วนะคะ ใช้ผ้าปิดนิดหน่อยนะคะ อย่าให้โดนแสงโดยตรง ถั่วแดงงอกยากกว่าเพื่อนเลยนะคะ ส่วนอันนี้ถั่วลูกไก่ก็กำลังงอกออกมาแล้วนะคะ ในการรับประทานถั่วงอกนะคะ เราสามารถรับประทานได้ทุกระยะเลยนะคะ ใน day ที่หนึ่ง day ที่สอง day ที่สาม คือพอน้องงอกออกมาแล้วก็สามารถนำไปปรุงอาหารได้เลย แล้วก็เราก็มีถั่วงอกรับประทานได้ทุกวันนะคะ หรือจะรอให้น้องงอกเต็มที่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับชนิดของถั่วนะคะ ที่จะนำมาทำถั่วงอกก็ ทำได้ทุกชนิดเลยนะคะ เพื่อนๆมีถั่วอะไรถั่วแดงถั่วดำถั่วขาวนำมาทำถั่วงอกได้หมดเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำดูนะคะ เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งเขาแชร์มานะคะ ว่าเขารับประทานถั่วงอกเป็นประจำนะคะ เป็นพวก เอ่อบรอกโคลีงอกแล้วก็ถั่วอัลฟาฟานะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองนำมางอกดูนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ารับประทานแล้วสุขภาพดีขึ้นมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคมะเร็ง แล้วก็ผมที่เคยร่วงไปนะคะ ทุกคนมันกลับมางอกเป็นสีดำอีกนะคะ ซึ่งสรรพคุณตรงนี้นะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะตั้งใจรับประทานถั่วงอกนะคะ อันนี้ก็คือ เดย์ ที่สี่แล้วนะคะ สามารถรับประทานได้เลย ส่วนถั่วแดงยังไม่งอก เราก็จะเพาะให้น้องงอกต่อนะคะ ส่วนถั่วลูกไก่อันนี้ก็งอกออกมาบ้างแล้วนิดนึง เดี๋ยวเราจะนำมาทำอาหารนะคะ เพื่อนๆติดตามต่อไปนะคะ ว่าเราจะนำมาทำเป็นเมนูอะไรบ้าง เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่า เอ้ย ถั่วงอกทำอะไรกินได้มั่งอะ อะไรประมาณนี้ และเดี๋ยวเราจะมาแชร์เรื่อยๆนะคะสรรพคุณอื่นๆของถั่วงอกนะคะ ที่เราอยากจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือว่าถั่วงอกมีโปรตีนมากกว่าถั่วธรรมดาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีวิตามิน บี สิบสอง ที่จำเป็นในการซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายของเรา แล้วก็มีธาตุเหล็กที่ร่างกายย่อยง่ายกว่าผักอื่นๆนะคะ มีวิตามิน บี สิบเจ็ด สารเลซิทินที่ช่วยบำรุงประสาท ถั่วงอกสดๆมีพลังชีวิตนะคะ ทำให้ร่างกายสดชื่นไม่แก่เร็ว อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ เนื่องจากในถั่วงอกมีสารต้านความแก่ที่ชื่อว่าออซินอนนะคะ และเนื่องจากโมเลกุลของสารอาหารในเมล็ดของถั่วงอกที่ได้เปลี่ยนแปลงไปอยู่ในลักษณะที่ร่างกายเราสามารถย่อยได้ง่ายนะคะ โปรตีนถูกย่อยเป็นกรดอะมิโน แป้งเป็นคาร์โบไฮเดรต หรือกลูโคส และไขมันเป็นกรดไขมันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วถั่วงอกจึงเป็นอาหารที่ย่อยง่ายมากๆ เพราะว่าเขาได้ทำการย่อยตัวเขาเองไปแล้วนั่นเองนะคะ ช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้แล้วก็เอนไซม์ช่วยกระตุ้นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นต่อร่างกายหรือว่าเป็นตัวทำปฏิกิริยานั่นเอง ช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดนะคะ ถั่วงอกเป็นแหล่งวิตามิน การแพทย์แผนจีนแนะนำให้นำถั่วงอกหัวโตไปต้มแกงจืดนะคะ ช่วยขับเสมหะแล้วก็ทำให้ปอดโล่งแล้วก็ช่วยขับปัสสาวะ ประโยชน์ดีๆแบบนี้นะคะ เราก็เลยนำเสนอเรื่องถั่วงอกแบบบ่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแบบว่าทุกคนจะได้เห็นแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือถั่วงอกที่จากหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ กลายมาเป็นถ้วยโตแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือถั่วลูกไก่งอก คือตัวถั่วเขาก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะคะ แต่พอเรานำมาทำถั่วงอกประโยชน์เขาก็เลยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาทำเมนูถั่วลูกไก่งอกกับถั่วงอกให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ รับรองว่าจะต้องชอบแน่ๆเลยนะคะ หวังว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนได้นะคะ เพาะถั่วงอกไว้รับประทานเองมันมันสะอาดแล้วก็เราควบคุมการผลิตได้เนาะ แล้วการเพาะใส่ขวดแก้วเพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามันจัดเก็บได้แบบไม่รกบ้านเลยเนาะ ประมาณนี้นะคะ หวังว่าคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีเมนูดีๆ เพื่อสุขภาพมาฝากกันอีกในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ